โปรเจกต์ BR กล่องไฟแดดครับผม คาบูเดิม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ว่าเปิ้ลจะเป็นยังไง ถือว่าผ่านฉลุยครับผม สำหรับโปรเจกต์นี้ เอาไขควงแบน ไขควงแบน ไขควงจูนกันมา ควงจูนหน่อยอะฮะ